สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เจ้า Solar Groove Cross สีดำนะครับผม 125 cc สภาพเดิมๆนะครับผมวิ่งมา10,000 โลแล้วนะครับ นี่ทำอะไรไปบ้างหรือว่า เสียตังค์จ่ายค่าอะไรไปบ้างนะครับผมนี่นะครับ ตอนถ่ายคลิปนี้ยังไม่ถึงหมื่นนะครับ ตอนนี้หมื่นกว่าแล้วนะ โอเค นะครับ กระจกนะครับนี่สั่นคลอนนะครับ แล้วก็ล้มแปะ ก็ใช้สกรูตัวอื่นนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ เมื่อวานนี้ก็ล้มไปอีกทีนึงนะครับผมหลังจากเปลี่ยนกระจกใหม่แล้วนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ทางฝั่งขวานี่ล้มตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าตื่นมารถมีสภาพนี้แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ เทศกาลออกพรรษาก็จะประมาณนี้ <laughs> ที่เหยียบนะครับ ที่เหยียบก็หลุดหายนะครับ หลังจากที่ขี่ไปเที่ยวแล้วกลับมาตอนเช้าก็หลุดหายนะครับผมเห็นเขาบอกว่าใช้ของเว็บไซต์ได้นะครับผมยางนะครับ ยางในเปลี่ยนมาแล้ว2เส้นนะครับผมเนื่องจากปล่อยให้แบนนะครับ พอขี่ไปก็ต้องเปลี่ยนทั้งเส้นเลยนะครับผมไฟท้ายนี่น็อต3ตัวหลุดเลยนะครับ สภาพโดยรวมแฟริ่งนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ไฟหน้าโด่งเกินไปนะครับ ก็ใช้สติกเกอร์คาดสีดำนะครับ แล้วก็ตะกร้าหน้าก็ล้มครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็เราก็ดัดให้คงสภาพเดิมนะครับ ไฟหน้าก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้ตานกฮูกนะครับผมใช้ตรงนี้แทนนะครับ บางครั้งไฟหน้าก็ไม่ติดนะครับผม โอเค ทีนี้มาพูดถึงกระจกนะครับ สั่งมาจาก Shopee ส่งตรงจากเมืองจีนนะครับ ราคา 84 บาทนะครับผม กระจกดำก้านสีดำนะครับผมขนาด 8 มิลลิเมตรนะครับผมสั่งมาจากจีนก็ประมาณ 4 วันนะครับผมโอเคนะครับ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนนะครับ ในระบบนะครับใน Shopee มันบอกว่าเป็นกระจกรถจักรยานไฟฟ้านะครับ ผมก็ซื้อมาเพราะว่าเกลียวมันเป็น 8 มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนนะครับ โดยเทียบกันแล้วนะครับ ถอดของเก่าออกแล้วมาเทียบกันนะครับ ของใหม่ด้ามก็จะอ้วนกว่านะครับผม ดูแข็งแรงกว่าเยอะเลยนะครับ ทีนี้เรามาปรับ ให้เกลียวโผล่ประมาณกันเนาะก็ปรับไปนะครับ ทีนี้เราก็ขันไปเลยนะครับผม พอขันไปแล้วก็ใช้ ประแจเลื่อนนะครับในการล็อกนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็จะได้รูปทรงอย่างนี้เลยก็แทนอันเก่านะครับ นี่ก็ไม่น่าเกลียดนะของเก่านี่ก้านเล็กนะครับ เวลาขี่มันก็จะกระเพื่อมเนาะเงาสะท้อนก็จะรู้สึกกระเพื่อมกระเพื่อมนะครับผมทีนี้เราจะมาเปลี่ยนทางฝั่งซ้ายบ้างนะครับ เราขันเกลียวรอเลยนะครับ โอเค พอถอดออกปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ใส่กระจกก้านดำเหมือนเดิมนะครับผม ปรับมุมปรับองศานะครับ ลองไปขี่แล้วนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ อัตราการสั่นนี่ลดลง 99% เลยนะครับผม โอเคนะครับ ดูรอบคันนะครับผม ตัวเนี้ยอยู่ดีๆนะครับ ตื่นเช้ามา มันหลุดตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่สกรูมันอยู่ข้างในนะครับ ต้องขันจากด้านในนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวก็เข้าศูนย์ครบ 10,000 โลนะครับผม โอเค คลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ครับผม ขอบคุณนะครับ